ครับวันนี้มีรถหกล้อเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นรถหกล้อ ISUZU NPR 130 แรง รถจดทะเบียนปี 2549 ครับ รถสวยๆครับ หัวเดิมๆนะครับ รถหัวเดิมเลย เราทำแค่สีกระบะนะครับหัวนี่สีเดิม อุปกรณ์ข้างใน ครบครับแอร์เย็นครับคันนี้แอร์เย็นๆแอร์ power คัสซีสวยนะครับคัสซีถือว่าสวยกิ๊กเลยคันนี้ สีเงาแวบไปเลย รถเดิมๆยังไม่เคย ใช้งานหนักครับคันนี้เป็นรถ หลังคาวิ่งขายของตามตลาดนัดนะครับ เราเอามาทำขึ้นคอกให้ใหม่ เก็บสีกระบะใหม่ เพื่อความสวยงาม แหนบเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับยังไม่ได้เสริมเลย ถ้าคุณลูกค้า จะไปบรรทุกอ้อยมันแล้วก็ เสริมไม่ได้ครับ อันนี้เอาความเดิมไว้ก่อน คัสซีด้านในนี่ก็สวย สวยเลย พื้นนี่เป็นพื้น ไม้ ปูทับด้วยเหล็กนะครับ คอกนี่ทำขึ้นใหม่ แข็งแกร่งใช้ยาวๆ รูปทรงรถ ดูเตี้ยๆไปครับเพราะยังไม่ทันได้เสริมแหนบนะครับ แหนบเดิมโรงงานเลยแหนบ3ตัว เบรกเป็นเบรกหม้อลมเสริมมาเรียบร้อยนะครับ กระตีนี่สวยสองข้างนี่สวยกิ๊กเลย ใคร ได้ไปก็ ใช้ได้ยาวๆครับ เครื่องดีก็สีสวย หัวเดิมๆ สีนี่ เราเก็บแค่สีกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าเจ้าของเดิมเขาใส่ธูปเทียน มันก็เลยเป็นรอยเราก็ทำสี กันชนหน้านิดเดียวครับแต่หัวเดิมๆนะครับ ถูข้างในเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องครับรถ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 430,000 นะครับ ครับฟังเสียงเครื่องครับ ครับเครื่องแน่นครับ แน่นน็อตไม่เคยขยับ เครื่องนี้รับประกันได้เลยครับไม่หลวม ถ้ากันความร้อนก็อยู่ครบ พอไม่ผุ รถพร้อมใช้งานนะครับ สนใจมาดูรถได้ที่สามแยกไฟแดง ตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือโทร 062-178-5832 ครับ รถสวยๆครับ ครับสวัสดีครับ